นี่คือ ถนนคลองห้านะครับ คลองห้าฝั่งซ้ายจะเรียกว่าคลองห้าฝั่งตะวันออก ฝั่งขวามือเรียกว่าคลองห้าฝั่งตะวันตก ดูกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจมากสำหรับถนนเส้นนี้ทีนี้ถนนเส้นนี้เรียกเป็นถนนที่มีอนาคต เพราะว่า ตรงไปเรื่อยๆเนี่ยถนนเส้นใหญ่มากเขาขยายถนนแล้วคาดว่าต่อไปตรงนี้ก็น่าจะขยาย เป็นถนนเมน ลักษณะคล้ายๆคลองสี่ มีบ้านคนอยู่ริมถนนประปรายอ่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นบ้านเกษตรกร
ก็ดีนะขับช้าๆมาดูนู่นนี่นะ
อืม
เวลาเราตามคลองไหม เราไปเรื่อยๆ
เออแล้วไปเรื่อยๆเจอหลุมเลยเลย
เบื่อเบื่อแล้วค่อยกลับบ้าน คลองดูที่ดูอะไร
ซอยบางอันที่ยังไม่ได้ เทถนนเลยนะ มีแต่เป็นถนนลูกรัง
อืม
ความพัฒนาทางด้านการ
ไม่มีขายด้วย
ถนนก็ค่อยๆมี
มีขายเยอะแต่ตรงนี้น่าซื้อกว่านะ
โซนฝั่งซ้ายน่าซื้อกว่าอัตราการเจริญเติบโตมันมันไวกว่า
พาณิชยกรรมจะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนั้นเป็นเป็นบ้าน
ที่พักอาศัย
ได้ที่พัก ไพรเวทโซนไง เพราะกว่าจะข้ามสะพานมันยาก
ถ้าใครซื้อเพื่อเก็งกำไรนะก็ซื้อฝั่งซ้ายได้เลยนะ
ใช่ แพนด้า น็อกดาวน์ ว่าน็อกดาวน์
โอ้บ้านแถวนี้สองล้านเก้าเลย สองล้านเก้า
สองชั้นไม่แพง
ก็ก็ก็ยัง
ก็ไม่แพงนะก็ไม่แพง
ก็ยังถูกเพราะว่าตรงรังสิตนี่มันต่ำๆก็ห้าล้านไปแล้ว
อืม
มันมีอะไรฟู้ดซิตี้ วันนี้บางกอกแดกอเวนิวนี่อยู่ตรงนี้นี่เอง ไม่มีรถไม่มีอะไรทั้งสิ้นเงียบกรุบ
แล้ววันธรรมดาอย่างเงี้ยเขาเขาเปิดไหม
เปิดเปิด บางบางทีเขาเปิดโอเปิดให้ซ้อม
เปิดเปิดให้ซ้อมไปหรือ ก็ไปเช่าซ้อมได้เลยใช่ไหม
จ่ายจ่ายตังค์แล้วก็ไปซ้อมมา ขายที่ดินห้าสิบไร่ เดี๋ยวตรงไปเรื่อยๆเราจะเจอสนามกอล์ฟอันพาย
วัดหัตถศาสตร์เกษตร
สนามกอล์ฟดังนะครับอันนี้
เรามีเช้า รีสอร์ทก็มีตรงนี้ มีโรงแรม
นกหงหยกช็อป อ๋อชื่อหงหยกเฉยๆน่าเป็นชื่อเจ้าของร้าน พ็อกช็อป
พ็อกช็อปช็อปหมูอ่ะ
วันนี้ซื้อของซีพีมาขาย
เออ ง่ายๆเลย
เลาะไปเรื่อยๆมันก็มีอะไรดีๆ โรงเรียน